นี่คือซิมบันนี่เธอทำงานได้ไม่ตรงที่ฉันสั่งนะ เธอนี่มีข้อเสียหลายอย่างมาก ทั้งมาสายทำงานไม่เรียบร้อยทำไม่ค่อยตรงคำสั่ง และก็อีกหลายๆอย่างเมื่อไรเธอจะแก้ข้อเสียตรงนี้ได้สักที
ขอโทษค่ะ หัวหน้า
เธอขอโทษมาหลายรอบแล้วและหวังว่ารอบนี้จะรอบสุดท้ายนะ ถ้ายังมีอีกฉันคงต้องไล่เธอออกจริงๆ
ค่ะหัวหน้า เฮ้อน่าหัวดีจริงๆทำเพียงก็ไม่ได้ทำยังจะมาบ่นอีกตอนฉันก็ทำตามแล้ว แต่ก็ทำไมมันไม่ตรงใจก็มาบ่นแถมยังจะมาบอกอีกว่าฉันทำงานแย่ ไม่ทำมีละฉันอยากดูจริงๆว่ามันมาพิเชียวดีกัน
หน้าตาแบบนี้ถูกใครทำให้อารมณ์เสียอีกล่ะ ไปขึ้นรถกัน จำไว้นะ คำพูดไร้ค่าพวกนั้นไม่ทำเป็นต้องเป็นมาเศร้าอีกเข้าใจ
เข้าใจค่ะ
ดีงั้นเราไปคุยกับที่บ้านต่อเถอะ ให้ตายสิอย่าให้ฉันรู้ว่าเป็นใครที่มาต่อว่าคนของฉัน เอาละจากนี้ไป เธอจะพักที่นี่ตรงนี้เป็นห้องของเธอโดยเฉพาะ และก็ไม่ต้องกลับไปทนพวกนั้นอีกแล้ว มาอยู่ที่นี่กับฉันและมาทำงานในบริษัทของฉัน และฉันจะให้เธอเป็นเลขาส่วนตัวของฉันคนเดียวเท่านั้น
ไม่เอาดีกว่านะคะหนูคิดว่าหนูพอกับทำงานบริษัทแล้วล่ะค่ะ หนูว่าจะกลับไปทำที่ร้านคาเฟ่เหมือนเดิมนะคะน่าจะดีกว่าสำหรับหนู
ทำไมถึงไม่ลองพิจารณาข้อเสนอของฉันก่อนล่ะ ร้านกาแฟเล็กๆ นั่นจะให้อะไรกับเธอได้มากไปกว่าการทำงานที่นี่ เธอจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากฉัน เธอรู้ไหมว่าคนหลายคนอยากได้ตำแหน่งนี้ จะตายให้ฉันได้ดูแลเธอเธอนะ
ไม่นะคะหนูคิดดีแล้วล่ะ หนูรู้สึกว่าทำงานผู้บริษัทบันเทียมมากกว่าทำงานที่คาเฟ่และมันรู้สึกสบายใจและอบอุ่นนะคะ
เฮ้อ ถ้าเธอชอบที่นั่นจริงๆ ฉันก็จะไม่ฝืนใจเธอหรอก ในเมื่อเธอมีความสุขกับสิ่งเหล่านั้น มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว ฉันแค่อยากเห็นเธอมีความสุขเท่านั้นเอง พรุ่งนี้เช้าฉันจะไปส่งเธอที่ร้านกาแฟด้วยตัวเอง แล้วจากนี้ไปทุกเช้าเธอจะต้องไปกับฉัน ไม่ต้องปฏิเสธอะไรทั้งนั้น ถือว่าเป็นคำขอจากฉัน
โอเคค่ะพี่สุเยลานน่ารักที่สุด
ฮึฮึดีมากไม่ว่าเธอจะตัดสินใจทำอะไรฉันก็พร้อมจะสนับสนุนเสมอ เพราะเธอคือคนสำคัญของฉัน ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเธอสามารถบอกฉันได้ทุกเรื่อง ฉันจะจัดการให้เองทุกอย่างไม่ต้องกังวลไปเลยนะ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วเธอควรจะพักผ่อนได้แล้วนะ พรุ่งนี้จะได้สดชื่นตื่นเช้ามาจะได้มีแรงไปทำงานที่เธอรัก
โอเคค่ะ
ถึงแล้วนะถึงแม้จะเป็นร้านเล็กๆ แต่ฉันก็รู้สึกดีใจที่เห็นเธอมีความสุขที่นี่ ตั้งใจทำงานนะ เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะมารับ
ค่ะขอบคุณนะคะที่มาส่งหนูถึงร้านคาเฟ่
ไม่เป็นไรพี่เต็มใจ ถ้ามีใครมารังแกเธอหรือทำให้เธอไม่สบายใจ บอกฉันทันทีนะ ฉันจะจัดการให้เองทุกอย่างไม่ต้องกังวลไปเลย ฉันจะทำทุกอย่างให้เธอสบายใจที่สุด
โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ อยากรู้จริงๆเลยคนบ้าอะไรทำเราใจฟูตลอดเลย
I've been พี่โคซินทำอะไรนะ
ก็เบาๆไม่มีหรอมึงเหรอไปทำงานกันเถอะ